สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนกับน้องหมาลาเต้ แล้วก็น้องหมาโกโก้ค่ะเบิ่งเลยค่ะเพิ่นหยอกพ่อเพิ่น เพิ่นดีใจ นะคะดีใจว่าพ่อมาค่ะทุกคน นี่ค่ะบ่กินข้าวอีกคือเก่าค่ะทุกคนเอาอาหารใส่ เต็มก็บ่กินค่ะทุกคน
ฮะ
สละ
อืม
โอ้คุณนะ
อืม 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 ด้วยขนขนขนด้วยขนด้วยขน มา ไปไอ้เหม็นยื้อ แล้วเขาปอกคอไปไหนหมดเลยฮะ
ปอก
ปอกคอไปไหน
ปอกข้อเหียเบิดแล้วค่ะทุกคน
ปอกคอไปไหน
มาอัปเดตนะคะกับบรรยากาศยามมื้อแลงหลังเลิกงานค่ะทุกคน
ปอกคอไปไหนกัน
มื้อนี้พากันเมื่อยเมื่อยค่ะทุกคน
โอ้ยเมื่อยพ่อเมื่อย
เอ้า
พ่อเมื่อย
พอเมื่อยคัก อ้าพอเมื่อยนอนลงล่ะ อันมื้อนี้เพิ่นมีเห็นแข่งขันกีฬาสีนะคะ ทุกคน Sport Day นะคะ ของ บริษัทนะคะ ทุกคน พากันเมื่อยหยังดูบ่ค่ะพากันเมื่อยแดด <laughs> เมื่อยแดดนะคะ โอ้ยเต้ พ่อยิ่งเหนื่อยอยู่เต้
มา พอแล้ว
พ่อแฮงเมื่อยอยู่
หมา
หมู่บ้านนี่บ่เห็นค่ะทุกคนหมู่บ้านนี่พอดีลำไยกับอ้ายชายกลับมาฮอดบ้านค่ำนะคะ เออ เอาสิกัดกันยังล่ะ
หวงพ่อบ่ นอนตักพ่อ ไอ้ช็อตไอ้เนี่ยนี่ ไอ้ข่อยด้วยข่อยลงสอด ได้อยู่บ่ บ่ได้
บ่ได้เดี๋ยวให้ อันนี้ก่อนให้ครบ
อ้าวหลับแล้ว หลับแล้ว
เออหลับแล้ว โอ้โห อยู่กับพ่อนี่มีความสุขจังเลยนะ ฮะ
ไอ้ตัวเหม็นเอ้ยตัวเหม็น ตัวเหม็น
พุ่นน่ะ เอ้ยทุกคน อยู่กับพ่อแล้วหลับ อันหลับตาไหมคะพ่อเพิ่นลูบหัว คือสิมีความสุขเนาะเต้เนาะ
ลูกน้อย
คือจั่งลูกน้อยนี่
ลูกหลา เนี่ย
เอ้ย
เหมือนว่าไปว่ามัน เนาะ
หมาอิหยังคือรู้จักความคือแสนรู้แท้เนาะค่ะทุกคน <laughs> เออ
ฮะ เออ เฮ้มา มาเอ้ย หืม ไปไหนไปกินข้าวกับ
มามากินข้าวกับโกโก้เร็ว
โกโก้ไป โอ้ยฝนเต็มเลย
ดูสินี่ดูโกโก้ กินด้วยกันนะลูกนะ กินด้วยกัน
อาบน้ำ อาบน้ำเหม็น เหม็น เนี่ย อาบน้ำดีกว่ามั้ง กี่ปีไม่อาบน้ำฮะ กี่ปีแล้วไม่อาบน้ำ กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วไม่อาบน้ำ มีเห็บปะ ฮะ มีเห็บไหม เต้เต้ เต้ไปไหน เต้ ไปแล้ว มันเปิดอ่านลานแล้ว
อืม กินหน่อยๆนึง
ไปแล้วตีตี
ปลอกคอหายไปไหนหมดเนาะเด็กๆหื
ถอดออกเองแล้วไปไปเล่นไป ไป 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 ไปไหม
เบิ่งอ้ายชายนะคะพากันเมื่อย อ้ายเมื่อยแดดบ่มื้อนี้ เอ้ยเมื่อยแดดหน้าดำเบิดเลย
หน้าดำไปแล้ว
แดดแรงแรงค่ะทุกคน
พรุ่งนี้แต่งตัว ตามสบายใช่ไหม ที่ทำงานก่อน
ก็อาชีพในฝันนะ
ไม่ใช่หมายถึง
อ๋อแต่งแต่งตัวชุดทำงานก่อนแล้วก็ค่อยตอนเย็นก็แต่งตัว มื้ออื่นนี่ก็มีงานต่ออีกค่ะทุกคนงาน staff party นะคะของบริษัท กินเยอะๆโก้
จริงก็แกนั่นนะมัดใส่หลังคาก็ได้ เรียน มัดใส่หลังคา อาจจะมันแน่นๆ
จักแล้ว
เอาขวำลงมัดใส่หลังคา
นี่จะเอาใส่ละใส่หลังคารถเฮาบ่
บ่หลังคาเราได้ต้องคือแบบ
ลองดึงออกมาดึงแล้วก็ล้างเฮ็ดทำความสะอาดลองเบิ่ง
เหม็นเอ้ยเหม็น อร่อยไหมเหม็น เออกินอยู่
โกโก้กินดีอยู่
เราคือเสกหลายแท้ <laughs>
ถ้าเพิ่นกินเบิดก็โอเคอยู่ ย้านเพิ่นกินบ่เบิด
เดี๋ยวบักจอนมากินกับเพื่อน
อืม เพิ่นกินบ่เบิดแล้วนกหรืออิหยังนะมันสิมากินบัดนี้ เสียดาย เวลาเพิ่นบ่มีกินเวลา <laughs> สิเบิดแล้วพากันกินแซ่บแซ่บ อั่นเวลามีหลายหลายเออ
กินจนเม็ดสุดท้ายแล้วนะ
เวลามีหลายหลายเพิ่นบ่กิน มาปล่อยให้นกให้หยังมาจิกกิน
แสดงว่าเจ้านายมันอยู่นี่บ่
อืม
มัน
แม่น
กินให้หมดกินให้หมดนะ กินให้หมด กินให้หมดนะ อย่าให้เหลือนะ อย่าให้เหลือลูก เมลอนเมลอนเลย อิ่มยังไป
โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย